หลายคนสงสัยว่าหนมเจาะหูเวลากินเนี่ยมันต้องเจาะหูด้วยหรือเปล่านะครับซึ่งอีกสักครู่จะมีการแข่งขันแล้วครับเพราะฉะนั้นเตรียมตัวให้ดีนะ
ในการหักล้างด้วยเหตุผลไม่เถียงข้างๆกูกูให้หักนาทีละ ห้าคะแนนต่อวัดหัวกองนอกกับโรงเรียนแจ้งวิทยานะประกอบไปด้วยนะครับญัตติวัน
นะครับตอนนี้ทางท่านกรรมการนะครับก็ตอนนี้ใบคะแนนแล้วก็ต่างๆนะครับก็ อยู่ที่กรรมการ นะครับหนมโดนัทลอยหวาหนมเจาะหูครับ เวลา
มีหน้าตาที่ดึงดูดให้ผู้คนเนี่ยหันมาสนใจมากกว่านะคะ เส้นเลือดไขไขมันอุดตันในเส้นเลือดนะคะซึ่งถือว่าเป็นโรคที่เอ่อ
เพราะว่าขนมเจาะหูเนี่ยนะคะ เป็นขนมของประเทศไทย ยังไงขนมของคน
ว่ากันด้วยเรื่องของการ เยาะเย้ยถาก
สู่รุ่นน้องๆของพวกเราไปเลยค่ะเอ่อขนมโดนัทเนี่ยนะคะ
ก็มีความคิดเห็นเหมือนกับท่านคณะกรรมการท่านแรกและก็ท่านที่สองนะคะ
ชีวิตหักเหเกี่ยวกับเรื่องความรักค่ะ ก็คือพี่เขานะคะ
ใครบ้างที่ไม่เคยมีแฟนครับ ยกมือหน่อยครับ ใครที่โกหกแซงทำเป็นไม่รู้นะครับ ขอให้